นี่ไง สวยไหม ในขณะนี้ใกล้เขาดาวน์แล้วนะครับ สถานการณ์ในการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ แล้วโดยรวมไปถึงไอ้การจองห้องพักขณะนี้ครับ
ก็ก่อนหน้านี้ททท.เราทำการสำรวจนะคะว่ามีอัตราการจองเข้ามาน่าจะประมาณสัก 70% นะคะ อันนั้นคือก่อนที่จะพบเคส import มาจากระยองนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คุยกับผู้ประกอบการเขาบอกว่าก็มีที่แบบว่ายกเลิกบ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงนักนะคะ บางส่วนก็ขอเลื่อนไปเพื่อดูสถานการณ์นะคะ แต่ว่าในส่วนของ inbox ของททท.เชียงใหม่ใน Facebook Page เนี่ยค่ะ ก็จะมีสอบถามเข้ามาประเด็นว่ามาแล้วต้องกักตัวไหมถ้ากลับไปนะคะ หรือว่า มาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยยังมาได้หรือเปล่านะคะนี่ก็ต้องเป็นการสร้างความมั่นใจไปอะค่ะว่า มาท่องเที่ยวได้ใช้ชีวิตได้อย่าง New Normal นะคะ ก็ยังต้องใส่หน้ากากนะคะเว้นระยะห่างแล้วก็ ล้างมือบ่อยๆพกเจลอย่างเงี้ยค่ะก็ยังสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ถ้าไม่ได้มาจากพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ที่มีเป็นสีแดงอะนะคะ อันนี้ถ้าเป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยทางจังหวัดเขาก็มีมาตรการว่าก็ต้องให้รายงานตัวนะคะเพื่อที่จะสามารถติดตามตัวได้ถ้าเกิดว่ามีเคสขึ้นมาค่ะ
ทุกท่านนะครับทุกคนเลยนะครับว่าโปรดสวมหน้ากากอนามัยนะครับหรือหน้ากากผ้า ทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ เราขึ้นมาท่องเที่ยวกันคนค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็โปรดสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าด้วยนะครับเพื่อรับผิดชอบต่อสังคมและก็รับผิดชอบต่อตัวเองด้วย 2 ว8กองสุมรับแก้ว16ครับ โอสกองสุม2 ว16 ว2 ว8กองสุมรับโอตว16 5 ว6ครับ โอเคกองสุม2 ว16